ตังเวทิตาโพวิญญูหีติสวะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆนะคะ ชาว Amie Srismorn วันนี้นะคะ เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะคะ ด้านหลังค่ะ <laughs> วันนี้เป็นแม่ชีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ เอมี่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทริปทำบุญไปร่วมบุญกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคะเดี๋ยวมาติดตามชมนะคะ ว่าทริปที่เราจะไปไปที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็
อืมต้องบอกเขาสิว่าวันนี้มันเป็นแบบที่ที่สำหรับคนที่แบบว่าเปลี่ยนชื่อโดยเฉพาะอืม
ว่า อ๋อใช่ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าเราสามคนที่มาด้วยกันคือเราอ่ะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนทั้งนามสกุลด้วยเราก็เลยแบบ เอออยากจะไปแบบว่า
อยากทำให้มันถูกต้องอ่ะอืม
ถูกทำถูกต้องบอกกล่าวฟ้าดินนู่นนี่นั่น หรือถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศในการทำบุญมาฝากนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็เริ่มที่จะออกเดินทางจากกรุงเทพมุ่งหน้าไปที่แรกก็คือเป็นอยุธยานะคะ ฝนก็เริ่มตกปล่อยๆนะคะ เป็นการเรียกว่าอะไรเดีย
เออ
เออเบิก
เบิกเลิกงามยามดี
เออเนาะไม่ร้อนนะคะ วันนี้
ไม่ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่
เนาะ ใช่ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงนะคะ อนุสาวรีย์พระศรีสุริโยไทยและตอนนี้กรุ๊ปของเราถึงกันแล้ว แต่ว่าเราสามชะนีค่ะ
ำเลท
ยังอยู่บนรถโอเค เดี๋ยวเราจะรีบลงไปแล้วนะคะ นะคะ โอ้โห ตอนนี้นะคะเราก็ทำพิธี ปล่อยปลาลงน้ำแล้วนะคะ เกือบมาไม่ทัน <laughs> ดูซิมัวแต่ไปแวะข้างทางนะคะเป็นไงคะ
มัวแต่หาปั๊มน้ำมัน
แต่ก็ยังดีที่เรามาช่วงที่แบบว่าเขากำลังอะไรนะเขาเรียกอุทิศส่วนกุศลแล้วก็คำ
ใช่ อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกอะไรแผ่แผ่ส่วนกุศล
เออเป็นแผ่ส่วนกุศลนู่นนี่นั่นนะคะ
และได้ปล่อยปลาด้วย
เนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ
รอบๆ
อากาศดี
และทานอาหารเที่ยงที่นี่ได้เลยนะอ่านะบ่ายโมงสี่สิบห้าเราขึ้นรถนะ
เสร็จแล้วนะคะสำหรับขอพร
บ่ายโมงสิบห้าล้อหมุนนะ
ไงคะคุณ ขอพร
ตอนนี้ตอนนี้กี่โมง
ปังๆไหม
เมื่อกี้ตอนสวดแบบน้ำตาแบบไหล
เออไม่ใช่ไม่ใช่เที่ยงสี่สิบห้า
ปริมใช่
แบบ ปลื้มแบบมากน้ำตาแบบรู้สึกดีมากอ่ะ
เที่ยงสี่สิบห้า อ่าหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
โอเค เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ไปถวายท่านเนาะ
เที่ยงสี่สิบ
ได้ได้
นะคะเราก็ได้ทำพิธีในวัดที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เป็นวัดอะไรนะเป็นอุทย
แล้วเสร็จแล้ว เป็นอุทยาน
พุทธอุทยานหลวงปู่ทวดนะคะ
ทวด
ซึ่งด้านหลังเมื่อกี้นะคะ เราก็เนาะได้ทำบุญได้แบบ กล่าวคำอธิษฐานนู่นนี่นั่นแล้วก็
ดีมากเลยอ่ะ
แล้ววันนี้คือดีมากอย่างหนึ่งคืออากาศเป็นใจมาก
ไม่ร้อนแล้วลมพัด่ตลอดเลยอ่ะ
ใช
มันแบบ
ใช่เป็นใจมากเลยเนาะ
Amazing มากเลยอ่ะ เออ
แล้วตอนนี้นะคะ ก็ระหว่างทริปเขาก็ให้เราไปแบบว่า อะไรนะเขาเรียกว่า เอ่อเวลาพักผ่อนทานอาหารหนึ่งชั่วโมงแล้วที่นี่คือแบบอยากจะบอกว่าตลาดของกินน่ากินมาก
ทานอาหารหนึ่งชั่วโมง อ่ะซูมซูมไปข้างหน้าหน่อยดิเขาจะได้เห็นตลาด
เออ เนาะเดี๋ยวพาไปดูว่ามีอาหารอะไรน่าทานบ้าง
มีอะไรบ้างแต่ว่าเยอะแต่เยอะแต่เห็นแบบเยอะน่ากินทั้งนั้น
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลล่องลอยไป
เออให้ลอง
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ร้อยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้า
นี่ระหว่างทำบุญนะคะ เราก็จะแวะช้อปปิ้งนิดนึง อันนี้ไซส์อะไรคะคุณปกติใส่ M ลองได้ใช่ไหมได้ อันนี้วิดีโอถ้ามันขึ้นแดงเนี่ยเป็นวิดีโอเลย โอเค เดี๋ยวจะไปลองตัวนี้นะคะ แล้วก็
ได้ได้
เสื้อ เอ๊ะสบายอันนี้ ใช่ค่ะสบายสบายสวยมาก
อุ้ยสบอันนี้สบายสวย
เหมือนที่เบลล่าใส่เลยเนาะคล้ายๆเราจะเป็น แม่หญิง
ผู้ชายด้วย สนใจเหรอคะ
เออสวยดีนะคะซื้อไปฝากคุณแฟนนะคะ
ถ้าถ้านี้ก็
ไม่รู้จะชอบหรือเปล่า
มันจะ
แน่ใจนะคะ ไม่ใช่แบบจะต้องซื้อแบบว่าเป็นแบบสารีอะไรนะคะ
ให้เขาใส่ไทยบ้างไง
อ๋อ
สาลี
น่าจะคมเข้มเนาะ
คมเข้ม แต่นางชอบสีสันอยู่แล้วไง
สวยสวยสวย แต่นางน่าจะเหมาะนะสีเขียวอะ
นางใส่หมดเลยสีแดง
เป็นแม่หญิงแห่งอยุธยา
อ่ะมีมีตัวช่วยมีช่วย
อัน
อันนี้ทั้งเซตเลยป่ะคะเนี่ย
เอามีอยู่แล้ว
เซตอันนี้ใส่ทำบุญชุดทำบุญ
เลิศนะเหมาะเลย สวย
เออสีสวย
แหมยกกันใหญ่เลย
เอาไปสองชุดเลยเพื่อน
ขออนุญาตถ่ายเป็น
อ๋อ ได้ได้ได้
หน้านางสวยงามมากแล้วก็เดินทะลุกระจกมา ประมาณนั้นนะ
เดินเข้าไปใหม่
อันนี้เป็นเรื่องเป็นลายราชวัตรลายราชวัตรจะเห็นว่าลายย่อมุมไม้สิบสองนะครับซึ่งเป็นลายที่อัตลักษณ์ของอยุธยาแท้ๆเลย ถ้าไปเดินที่วัดชัยวัฒนารามนะครับวัดมหาธาตุวัด ราชบูรณะ หรือวัดพระศรีสันเพชรซึ่งเป็นวังหลวง จะเห็นเลยนะครับจะเป็นลายอย่างนี้นะฮะย่อมุมไม้สิบสองเนี่ยอยู่ที่กรอบของผนัง นะหรือมีเชิงนะครับ ชายผ้า นะคือใส่แล้วเอามาตากสวยงามผ้าลายอย่างนี้เป็นพระมหากษัตริย์หรือเจ้านายชั้นสูงเลยชั้นพญาลดหลั่นกันลงมาตามฐานเป็นที่เป็นสิงห์นะเป็นสิงห์กับข้าราชการของกลาโหมเนี่ยเป็นหงส์เป็นกินรีกินนอนอ่าอย่างนี้นะ
แป้งโม่เองพี่จ๋าแช่เย็นไม่แข็งนะคะ
เขียวใบเตยพี่อันนี้ขนมชั้นครับพี่ ราคาเดียวกันเลยนะครับกล่องละยี่สิบห้าบาท ให้ก่อนได้เลยนะครับผม
ตาลตะโนดนะจ๊ะทำเองปั้นเองใช่ไหมจ๊ะ
ทำเองจ้าวันต่อวันเลยพี่ เป็นขนมไทยโบราณที่เราทำมาจากแป้ง
ตำกะปิ
เอาสิ เอาปะ
อันนี้ตาล
ตัดคอแม่คืนเอาคืนเหมือนกันโดนอีกดอกหนึ่ง ขอบคุณนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี เอาละครับแทงมา ตัดคอแทงสวบบิดหลบได้สอดสร้อยมาลานี่ท่านี้โดนตัดเอวเลยนะครับ
ยี่สิบบาทป่ะขอยี่สิบบาท
สองดาบพร้อมกัน เจอไปแล้วนะครับสามคมดาบและคืนมา
ตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลาที่จะไปสถานที่ต่อไปนะคะ เพื่อที่จะไปไหว้พระพรหมนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพระพรหมตรงไหนอ่ะเดี๋ยวเราต้องตามรถบัสไปนะคะ
เพราะว่า เพราะว่าเรามัวแต่ enjoy eating อยู่นะ
คือของกินเต็มรถเลยค่ะตอนนี้ อันนี้เป็นขนมปังอะไรก็ไม่รู้ไส้อะไรเนยนม
ใช่ชานมหรือเปล่า
แล้วก็ที่พลาดไม่ได้อยุธยาเนาะก็ต้องเป็นสายไหมนะคะ อืม
ตบด้วยอะไรนะ
อืม
มาทำบุญได้เลยนะได้
เฮ้ยอร่อยว่ะ
ได้ชุดด้วยอะ
อิ่มอิ่มอิ่มท้องอิ่มบุญ
ใช่แล้วก็ได้ช้อปปิ้งไปในตัวเลยทีเดียว อืม อร่อย นี่ค่ะคณะทัวร์ของเรานะคะ
คนอื่นเขานั่ง <laughs> เขานั่งทัวร์แต่เรา
ตามมาติดๆนะ
private
พาไปนะคะสักการะนะคะเทวาลัยของพระพรหมนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ขับรถนะคะ ไปวัดที่สามจุดที่สามแล้วนะคะ ก็เหมือนเช่นเคยค่ะเลทอีกแล้วค่ะ ขับรถมาเอง ปุบปับทัวร์แต่ก็ไม่เป็นไรชมบรรยากาศ
วะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะ วะโตสาวก
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เสร็จพิธีแล้วนะคะ กับการที่เราห่มพระเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
ห่มพระ
ห่มผ้าพระจีวรให้กับพระพุทธปฏิมาด้านหลังนะคะ
ห่มผ้าทอง
ก็เป็นพิธีที่ดูศักดิ์สิทธิ์มากนะรู้สึกยังไงบ้างเออ
ศักดิ์สิทธิ์มาก
ศักดิ์สิทธิ์มากใช่ไหมแล้วก็
แล้วแล้ววันนี้อากาศแบบเป็นใจมากเลยเนาะแบบมากเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ตั้งแต่เรามาตั้งแต่วัดแรกเลยนะจนถึงตอนนี้ก็คืออากาศก็ยังดีอยู่เลยแดดไม่มีสักนิดสักหน่อยเลย
ใช่ ไม่ แต่ว่าอากาศดีมาก
ใช่เป็นใจสุดๆค่ะ
เหมาะในการแบบทำพิธีแบบสบายๆนะไม่ร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใครถ้ามามีโอกาสมาแถวอ่างทองนะคะ ก็อันนี้อ่างทองใช่ไหมคะ
ใช่อ่างทองอ่างทอง
เออก็อยากจะแนะนำวัดนี้นะคะ เพราะว่ามีพระพุทธรูปปางปางไสยาสน์เนาะ
อืมใส่ยาก
ที่งดงามมากแล้วก็เก่าแก่ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวถ้ายังไงวัดต่อไปนะคะ จะกลายเป็นวัดม่วงเราจะไปวัดม่วงกันนะคะเนาะเดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ
ใช่
ค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึง วัดสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือวัดม่วงนะคะ ให้ดู มีพระองค์ใหญ่เลยเบื้องหลังนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปร่วมกันอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ สำหรับพวกเราชาวพุทธนะคะ เราก็สามารถทำบุญได้หลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนานะคะ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าจะสะดวกไปแบบกับทัวร์กรุ๊ปหรือว่าจะเดินทางไปทำบุญด้วยตัวเองนะคะ ก็มีความสุขปิติได้เช่นกันนะคะสำหรับคลิปหน้านะคะ เอมี่จะพาเพื่อนๆไปทำบุญ หรือว่ามีกิจกรรมอะไรใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้เพื่อนๆติดตามชมอีกเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขออุทิศบุญกุศลทุกอย่างให้เพื่อนๆเลยนะคะ สุขกายสุขใจนะคะ สวัสดีค่ะ